สวัสดีครับผม Nawapon channel ครับวันนี้ครับเราจะมาปลูกนะครับ วันนี้เราเตรียมดินนะครับปลูกมะกรูดนะครับด้วยเมล็ดพันธุ์นะครับครับวันนี้ครับ เราใช้นะครับดินนะครับส่วนเท่าๆกันกับ กับขุยมะพร้าวนะครับอย่างละเท่าๆกันนะครับ วันนี้ครับเรามาดูครับ ดูครับ ปลูกง่ายๆครับ เมล็ดมะกรูดนะครับและโตไวนะครับนี่ครับ อันนี้ครับขุยมะพร้าวครับ อย่างละเท่าๆกันนะครับ อย่างละเท่าๆกันครับวันนี้ วันนี้ครับเรา มาปลูกกันครับปลูกง่ายๆครับนี่ อันนี้ผมใส่ อย่างละเท่าๆกันนะครับอย่างละห้ากำมือนะครับทำให้ดูนะครับ ปลูกง่ายๆครับวันนี้ครับแล้วเสร็จแล้วครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเลยครับ ครับอันนี้ขุยมะพร้าวนะครับเราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับแช่น้ำเพื่อให้สาร ที่ติดกับใยมะพร้าวออกให้หมดนะครับไม่งั้นพืชจะไม่โตนะครับ นี่ครับความชื้นพอประมาณครับวันนี้ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับถุงดำครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับใส่ครับ เติมไม่ต้องเต็มนะครับพอประมาณครับขอบขอบบนนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับวันนี้ครับ เสร็จแล้วครับกด รอบๆครับกดข้างๆครับ เพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ดินมัน เต็มครับ เวลาลากลงจะลงได้ดีนะครับ เพื่อจะได้โตไวนะครับ ครับเอาพอประมาณนะครับนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเราเดี๋ยวเราจะ ใส่ขุยมะพร้าวข้างบนอีกหน่อยนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดมะกรูดนะครับ ครับนี่ครับ เม็ดมะกรูดเป็นอย่างนี้นะครับเม็ดมะกรูดครับ เสร็จแล้วทำไงครับแกะครับใช้เล็บจิกเลยครับ จิกนะครับจิกกับเปลือกออกครับนี่ครับ นี่ครับ แกะง่ายๆนะครับนะครับ เอาเปลือกออกครับ จะทำให้พืชโตไวนะครับแกะออกเลยครับ ครับนี่ครับ แกะออกครับนี่ครับ แกะไปเรื่อยๆนะครับ ถุงนึงใส่สักสองเม็ดหรือสามเม็ดก็ได้นะครับ กันพลาดครับแต่จริงๆขึ้นทุกเม็ดนะครับ และโตไวครับนี่ครับ นะครับ นี่นะครับ แกะให้ดูนะครับแกะง่ายๆครับ ขึ้นไวครับถ้าเราไม่แกะมันจะขึ้นช้านะครับ นี่ครับ ใช้เล็บจิกลงไปเลยครับจิกแล้วดึงออกมาครับ ครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ครับเม็ดเมล็ดที่เราจะต้องการนะครับสามเม็ดครับ ใส่ลงไปเลยครับ ถุงที่เราเตรียมไว้นะครับ ดินที่เราเตรียมใส่ถุงไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วครับ อันนี้ครับ เอาขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ใส่ลงไปครับ ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ เขี่ยให้เท่ากันนะครับ นี่ครับ เขี่ยเลยเขี่ยให้ดีนะครับ นี่ครับ เขี่ยให้เท่ากันนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้นะครับเราก็ไปไว้ที่ในแสงลำไรนะครับ พอเสร็จแล้วครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับที่เพาะไว้นะครับ เป็นไงครับ สวยงามนะครับ นี่ประมาณครับ แค่เดือนเดียวนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ครับนี่ครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Nawapon channel ด้วยนะครับ จะได้นำสิ่งดีๆมาเสนอเพื่อนๆนะครับ แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ ใครมีข้อดีๆก็แนะนำมาได้นะครับ Nawapon channel นะครับ อยากเห็นอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าทำได้ก็จะทำให้ดูนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจนำสิ่งดีๆมาเสนอครับ กับวิถีบ้านๆนะครับ การเกษตรในครัวเรือนนะครับ ยังไงยังไงเราก็ ต้องเป็นเกษตรกรครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับเราสามารถปลูกเองได้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ตะกรูด มะกรูด ตะไคร้ โหระพากะเพรานี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ จะได้ แบ่งปันกันนะครับ จะได้นำสิ่งดีๆมาเสนอนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ จะนำมาเสนอใหม่นะครับ ขอบคุณครับ